ผม ชื่อนายเสรีหัตถรัตน์นะครับ วันนี้มายื่นเรื่องถึงท่านเสรีพิศุทธ์ เตมีเวสนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานของหน่วยราชการนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าผมได้ยื่นเรื่องไปที่กรมสรรพากรประมาณปีกว่าๆเกี่ยวกับเรื่องการเสียภาษีจากการขายหุ้นวิน ของเริ่มต้นตั้งแต่ทางคุณเกษมจำหน่ายจ่ายโอนมาให้กับคุณจัญญลักษณ์สวัสดิ์อารี จากนั้นก็จำหน่ายจ่ายโอนมาให้กับคุณจริยาบัวทรัพย์ จากนั้นก็จำหน่ายมาให้กับ AQ นะครับผม โดยที่เริ่มต้นเนี่ยราคาที่จำหน่ายกันเนี่ยของทางคุณเกษมเนี่ยคือ 37 บาท แล้วมาถึงคุณจัญญลักษณ์สวัสดิ์อารี 10 บาท แล้วก็มาถึงคุณจริยาบัวทรัพย์ 10 บาท แต่ว่าคุณจริยาบัวทรัพย์ได้จำหน่ายให้กับ AQ ในราคา 600 บาท ซึ่งส่วนต่างตรงนี้คือมันมีกำไรนะครับผม แล้วก็มูลค่าของธุรกรรมอันนี้คือ 900 ล้านบาท ซึ่งคำนวณภาษีออกมาก็ประมาณ 300 ล้านบาท ทางคุณจริยาบัวทรัพย์แจ้งว่าอันนี้เป็นการขายที่ไม่มีกำไรนะครับผม ซึ่งดูจากข้อเท็จจริงแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยให้ทางกรมสรรพากรตรวจสอบไป แต่เนื่องจากว่าปีกว่าแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับผม จึงเลยต้องขอความกรุณา ท่านเสรีพิศุทธ์ เตมีเวชช่วยตรวจสอบ ในการทำงานของกรมสรรพากรด้วยครับผม
สำหรับคุณเสรีก็มาร้องเรียน การปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงการคลังแล้วก็กรมสรรพากรนะครับว่าได้ยื่นเรื่องราวนะให้ดำเนินการแล้วก็ติดต่อประสานงานระยะเวลาเป็นปีแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ผลก็เลยต้องมาพึ่งกรรมาธิการเรื่องเหล่านี้มันจริงมันไม่ยากหรอกนะครับตรวจสอบเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาชี้แจงว่าหลังจากที่คุณเสรีเข้าไป ร้องนะครับขอให้ กรมสรรพากรดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ท่านทำอะไรนะ ไปบ้างความจริงมันต้องมีกรอบระยะเวลาในการทำงานนะครับเราในฐานะข้าราชการผมเองเกษียณอายุมาแล้วก็ยังถือเป็นข้าราชการอยู่นะฮะเป็นข้าราชการของรัฐสภา นะก็ยังมีหน้าที่ต้องบริการประชาชนอยู่ นะ ทุกวันนี้นะฮะคนมาร้องกับผมเกี่ยวกับข้าราชการทุจริตปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือกระทำมาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนมากนะ ผมยังต้องทำนะครับทั้งที่มีอายุ70กว่าแล้วยังต้องทำนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเจ้าที่กรมสรรพากรนะครับแล้วกระทรวงการคลังด้วยนะฮะว่าขอให้บริการประชาชนให้สมกับที่เขาเสียภาษีให้เป็นเงินเดือนพวกเราอยู่ทุกวันนี้นะครับนะแล้วเวลาผมเรียกมาก็ขอให้มาชี้แจงและดำเนินการให้เรียบร้อยด้วยนะครับถ้า ยังไม่ดำเนินการนะ ตามกรอบระยะเวลาท่านอาจจะมีความผิดได้นะครับแต่ถ้าดำเนินการให้ แก้ไขให้พี่น้องประชาชนหรือกรณีของคุณเสรีได้ก็คงจะเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคุณเสรีที่มาใช้บริการเราอีกนะ และขอบคุณน้องๆผู้สื่อข่าวที่จะสื่อ นะไป ยังผู้เกี่ยวข้องทราบนะ ขอเรื่องผู้สื่อข่าวนี่สำคัญนะ มีหลายเรื่อง ที่เขามาร้องตรงนี้ พอสื่อข่าวไปรีบแก้ไขปัญหากันเลยนะครับจบ ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยทั้งผมไม่เหนื่อยทั้งผู้เสียหายไม่เหนื่อยทั้งเจ้าหน้าที่นะครับและเรื่องนี้ก็ฝาก กรมสรรพากรช่วยแก้ไขปัญหาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะสวัสดีครับ เดี๋ยวมีใครมาอีกไหม เนี่ย